สวัสดีครับ วันนี้ช่อง พี ดี Auto Car มีรถกระบะอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับผม คันนี้จะเป็นรถกระบะ Chevrolet Colorado แอล ที รุ่นตาหวานนะครับผม หรือบางคนก็เรียกตากลมนะครับสำหรับคันนี้เป็นสีเทานะครับผม เท่ดูดีมีสไตล์ครับ รูปทรงก็ดูดุดันสไตล์อเมริกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถหล่อๆเท่ๆไว้ใช้งาน โปรดมองคันนี้ไว้เป็นตัวเลือกอีกสักคันนะครับผม ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามกันครับ โดยเริ่มจากที่ด้านหน้านะครับ คันนี้ด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผม โลโก้เชฟโรเลตสีทองตรงกลาง สำหรับโคมไฟหน้าเป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับผม สภาพดีสวยใสไม่มีหมองนะครับ ถัดลงมาไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้นะครับผม สอง ดวง สว่างชัดเจน สู้ได้ทุกสภาพอากาศนะครับ ฝากระโปรงคันนี้ลอนสันเดิมสวยครับ รับกับกระจังหน้าได้อย่างลงตัว โดยรวมแล้วด้านหน้าดูสไตล์ดุดันนะครับผม สไตล์นี้เป็นสายอเมริกันสไตล์เลยนะครับ มาต่อในส่วนของด้านข้างนะครับผม ด้านข้างจะมีกระจกมองข้างแบบมีไฟเลี้ยวภายในโครมนะครับ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีติดตั้งมาให้ทั้งหมด สี่ บาน รวมทั้งบานแคบด้วยนะครับ กระจกรอบคันติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ในส่วนของบันไดข้างก็มีติดตั้งมาให้นะครับผม เพื่อให้ง่ายและสะดวกเวลาขึ้นลงรถครับ โป่งซุ้มล้อหรือคิ้วซุ้มล้อมีติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับผม เพื่อรองรับล้อและยางไซส์ที่ใหญ่ได้นะครับสำหรับล้อคันนี้เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เป็นล้อแม็กทรงซิ่งสีทอง พร้อมกับยางสภาพดีทั้ง สี่ เส้นนะครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมของเจ้าเชฟโรเลตเลยนะครับ สภาพโคมยังสวยใสไม่มีแตกนะครับผม เป็นดีไซน์เฉพาะของเชฟโรเลตโดยเฉพาะนะครับ ในส่วนของไฟเบรกดวงที่ สาม ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งนะครับผม และฝาท้ายของรุ่นนี้จะมีเส้นโครเมียมนะครับคาดจากไฟท้ายด้านขวาไปจนถึงไฟท้ายด้านซ้าย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าเชฟโรเลตในรุ่นนี้โฉมนี้นะครับ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายแบบโครเมียมนะครับ สภาพดีไม่เคยผ่านการชนครับ ในส่วนของกระบะท้ายมีติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมหูยึดจับสัมภาระ หก จุดนะครับผม พร้อมบรรทุกครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล สองพันห้าร้อย ซีซี มีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ สภาพห้องเครื่องสวยงามสะอาดครับผม เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดี และสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นเครื่องเดียวกันกับเจ้า Isuzu D-Max นะครับผม ท่านไม่ต้องกังวลในเรื่องของอะไหล่นะครับผม สามารถใช้แทนกันได้เลย และเครื่องยนต์รุ่นนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมันนะครับ มาต่อในส่วนของภายในนะครับ คันนี้ภายในได้เป็นโทนสีเบจ ภายในสวยสะอาดนะครับผม ในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับ สภาพดีไม่มีฉีกขาดนะครับผม นุ่มนั่งสบายครับ เบาะเป็นเบาะปรับแบบแมนนวลนะครับ ยังไม่ใช่ไฟฟ้า ในส่วนของพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสีก้านสีดำนะครับผม พวงมาลัยสภาพดี หมุนคล่องจับกระชับมือครับ และในส่วนของคอนโซล คันนี้ก็เป็นคอนโซลสีเบจนะครับผม สะอาดครับ ดีไซน์โดยรวมดูลงตัวครับ เป็นดีไซน์แบบโค้งมน ในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงก็มีมาให้นะครับผม คันนี้เป็นวิทยุเดิมติดรถ สามารถเล่นแผ่น ซี ดี ฟัง เอ็ม พี สาม หรือเปิดวิทยุได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของแอร์เป็นสวิตช์แบบปรับมือหมุนปกติครับผม สามารถเข้าใจง่ายและใช้งานได้ง่ายครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับผม เจ้าของเน้นขายเป็นเงินสดนะครับ ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับผม หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทร รายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเองก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ